ดีครับ เหยียบนุ่มนวลเลยครับแนะนำครับแล้วบอกต่อ
ดู H1 นะครับ2คันควันดำทั้ง2คันนะครับ พอตอนนี้อยู่หน้าร้านนะครับไม่อยากเร่งแรงไปดูซิ นั่นหัวฉีดนะครับไหลกลับเร็ว3ตัวเลย มาจากที่ไหนครับพี่
ดินแดงครับ
รถเป็นอะไรมาครับ
สตาร์ทติดยากแล้วก็ควันดำ
รถคันนี้สตาร์ทติดยากควันดำนะครับก็หัวฉีดไหลกลับรั่วเยอะเลย3หัวแต่หัวหนึ่งก็ไม่น่ารอดนะครับเดี๋ยวรอดูบนแท่นเครื่องนะครับแล้วกองโซล่ามีเปลี่ยนบ้างไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ
ไม่แน่ใจงั้นเดี๋ยวจัดให้ครับกองโซล่าอีก1ลูก ก็เดี๋ยวค่อยดูผลงานครับเป็นยังไง
โอเค
H1 A2 นะครับดูกักแรงดันไม่อยู่เลยนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บล่วงอย่างนี้นะฮะสตาร์ทติดตรงไหนเราเมื่อเช้าเห็นว่าต้องให้ใครมาช่วยสตาร์ทช่วยแยกนะครับแต่ปริมาณการฉีดยังฉีดดีอยู่นะฮะ โอ้โหฉีดก็ไม่ค่อยออกอย่างนี้มันจะเอาแรงไหนไปออกฉีดก็ไม่ค่อยออกครับเดี๋ยวไปตวงซีซีก่อนนะครับ ก็ทำการถอดหัวฉีดออกมานะครับเช็คล้างเป็นหัวฉีดเดลไฟนะครับสำหรับ H1 A2 ตัวนี้อันตรายนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆที่ไปถอดเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วแล้วไล่น้ำมันไม่ดี อาจจะสตาร์ทไม่ติดนะฮะต้องมีวิธีไล่น้ำมันที่เป็นเทคนิคโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับปลายหัวฉีดตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ว่าชุด control มีเปลี่ยนอยู่แล้วครับ4หัวนู่นครับ3หัวครับวางรอไปแล้วครับเดลไฟ หัวฉีด Hyundai Grand Starex นะครับ H1 นะครับ H1 ในคอมพิวเตอร์เขียน Grand Starex ก็การฉีดค่อนข้างดีครับหลังจากซ่อมเดี๋ยวไปดูครับว่าการกักแรงดันหลังจากซ่อมเป็นยังไงฮะ หลังจากซ่อมครับนี่ฮะไหลกลับต้องนิ่งกริบแบบนี้โอ้โหเมื่อกี้ร่วงแวบแวบแวบเลยตอนนี้หลังจากซ่อมนิ่งนะครับอย่างนี้เรียกว่าเก็บแรงดันอยู่สตาร์ทติดง่ายแน่นอน การนี้หายชัวร์ครับ ดูการสเปรย์ฉีดฮะ การฉีดครับ นี่
อันนั้นเร่งหน่อยเดียวดำแล้ว
นี่นะครับพี่เขาบอกว่าเร่งหน่อยเดียวดำแล้ว
ครับ
ถ้าแต่ก่อนมาเร่งหน่อยเดียวดำแล้วนะครับนี่
ใช่ครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ครับ ลงจาก H1 คันนู้นนะครับ A1 ตอนนี้ก็มาต่อด้วย A2 เลยนะฮะก็เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับมาจากแถวไหนฮะ
แถวดินแดงครับ
ดินแดงวันนี้รถพี่เป็นอะไรมาครับ
สตาร์ทติดยากมากแล้วก็ควันดำ
ตัดยากมากควันดำ
นะฮะแล้วก็เครื่องเสียงดัง
ครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
เงียบสนิท
หลังจากซ่อมเงียบสนิท
ควันไม่มี
ไม่มีสตาร์ทชึ่มเดียว
ใช่ครับ
ครับผม ก็
เยี่ยมเลย
ครับ ก็
คนละเรื่องกับตอนมาเลย
อะไรนะพี่
คนละเรื่องกับตอนที่มาเลยครับ
นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้รถนะฮะ ก็คันนี้นะฮะถอดออกมาเช็คหัวฉีดหัวฉีดนี่ร่วงแบบร่วงแป๊ดเลย3หัวเห็นแล้วแต่เหลือหัวหนึ่งทำท่าเหมือนจะดีนะครับพอลื้อออกมาเช็คล้างอ้าววาล์วมันติดอยู่นะครับก็เลยทำการเปลี่ยนทั้งหมด4หัวนะครับซ่อม4หัวแล้วก็ เช็คดูนู่นนี่ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับก็ทำการซ่อมให้ ก็พี่เพื่อนๆนะครับที่ใช้หัวฉีด Hyundai ใช้รถ Hyundai H1 นะครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาครับกดไลค์กดแชร์กันขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับมีอะไรฝากเพื่อนๆ H1 ไหมฮะ
ถ้ามาที่นี่ทีเดียวจบครับ
ครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับตอนนี้เราออกมาลองกันอยู่ในรถ Hyundai H1 A2 ครับผมสวัสดีพี่ด้วยนะฮะ
ครับครับผม
มาจากแถวไหนครับ
จังหวัดชลบุรีครับ
โอ้มาไกลเหมือนกัน
ครับ
หน้าสำเนียงเนอๆไปทางชลบุรี
ครับ
ครับผมรถเป็นอะไรมาพี่
อ๋อตอนเช้าสตาร์ทจะมีควันขาวออกหน่อยๆครับ
อ๋อครับผม แล้วเรื่องอืดเรื่องอะไรนี่ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่อืดนะครับรถพี่มีแอบทำอะไรมากับกล่องวะ
ก็มี remap ครับ
แน่นอนเลย
ครับ
นะครับ
มันจะดำๆหน่อยๆครับ
ครับ ก็ตำรวจท่านใดนะฮะจะจับรถควันดำเชิญที่คันนี้ได้เลยนะฮะอ้าวไม่ใช่ครับหลอก
ครับครับ
แล้วเราเลี้ยวซ้ายตรงบรมราชชนนีครับ
ครับ
ก็คันนี้นะฮะก็ทำการถอดฉีดออกมาตอนที่ลองรถก็พบควันดำนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารถแรงแรงผิดกว่าปกติกว่ารถ standard ก็ถามพี่เขาเขาก็บอกว่ามี remap มา แล้วก็มีแหวนหัวฉีดนะครับกับปลอกหัวฉีดรั่วด้วย3หัวทีนี้การที่มีควันขาวตอนเช้าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจาก น้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปผสมในระบบการเผาไหม้ระบบจุดระเบิดทีนี้มันก็เข้าได้2ทางครับหนึ่งก็คือแหวนรองหัวฉีดรั่วปลอกรั่วอันนี้คือทางด้านหน้านะครับส่วนด้านในเครื่อง เมื่อกี้ทางด้านนอกเครื่องนะครับด้านในเครื่องก็มาจากยางบวกวาล์ว ทีนี้ปัญหานี้ผมเจอเหมือนกันในคันนี้ก็คือแหวนรั่วปลอกรั่วก็จากการเปลี่ยนให้ส่วนยางบวกวาล์วแต่ ต้องลองดูพรุ่งนี้เช้าว่าหายไหมถ้าไม่หายใส่น้ำยามันมีน้ำยาฟื้นฟูสภาพซีลยางนะครับใส่กระป๋องละไม่กี่ร้อยก็ช่วยได้เยอะนะครับก็ ขอบคุณพี่นะครับ
ครับผมครับผม
ตอนนี้ลองรถเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ เหยียบนุ่มนวลเลยครับ
วิ่งนะ
วิ่งดีเลยครับแนะนำครับแล้วบอกต่อครับ
ครับ โอ้โหขอบพระคุณมากครับมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
ครับ ก็แนะนำครับให้มาครับ ร้านพี่ต้อนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับรถยังไม่เสียก็เข้ามาเช็คระยะหัวฉีดกันได้นะครับสัก100,000 โลนะครับแนะนำนำรถเข้ามาเช็คกันได้นะครับฝากด้วยนะครับเบอร์โทรด้านล่างเลยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณที่ติดตามนะครับเลี้ยวซ้ายนี่พี่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ